วันนี้ผมมีร้านรับเติมเกม Tom and Jerry มาแนะนำนะครับ ชื่อร้านว่า Richman Shop เพียงแค่แจ้งเลข ID ที่สมัครในระบบ Android เท่านั้น เติมถูกเติมไวปลอดภัย แอดไลน์ไปที่ Richman Shop อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ร้านก็รับเติมเกม PUBG Mobile Valorant Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่าลืมแอดไลน์กันที่ Richman Shop กันได้เลย เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tom and Jerry Chase กันด้วยนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายจากเกมนี้เป็นระยะเวลาอันยาวนานก็ผมได้กลับมาเล่นแล้วนะครับผมคือ patch ล่าสุดเนี่ยมีน้องๆมาบอกผมว่าแมวตัวใหม่เข้ามาแล้วเว้ยเป็นแมวตัวสีขาวมันผมก็งงเฮ้ยแมวสีขาวเป็นแมวอะไรวะอ๋อแล้วผมก็จำได้มันคือแมวที่ใช้น้ำหอมนั่นเองนะครับนี่แมวที่ใช้น้ำหอมผมใช้การ์ดทดลองตอนนี้ผมใช้การ์ดทดลองในการเล่นอยู่นะครับแมวมีชื่อว่าทูเดิลกาโรเฮ้ยทำไมชื่อเท่จังเลยอ่ะก็ความสามารถของมันนะครับจะสามารถส่งจูบได้แล้วก็จะสามารถฉีดน้ำหอมได้นะเว้ยเขาบอกว่าแมวตัวนี้โหดมากนะเว้ยในการเรื่องการเฝ้าเสาเนี่ยเอ้ยผมแบบอย่างชอบเลยในการเฝ้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้การ์ดผมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีเก็บชาร์จพลังโจมตีตีทีเดียวล้มแล้วก็เดินผ่านกับดักได้แล้วก็มุดท่อไวแล้วก็เป็นเพื่อนกับหมานะครับแล้วก็อีกอันนึงมันเหลือเศษนิดหน่อยผมก็เลยเอาแบบถ้ามีหนูเหยียบกับดักเราจะวิ่งไวก็การ์ดที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้นะครับที่สำคัญก็คือเนี่ยตีทีเดียวล้มกับไม่โดนกับดักอะผมว่า2อันเนี้ยดีมากโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มค้นหาห้องกันเลยว่าแมวตัวนี้มันจะโหดหรือเปล่าเอาละครับผมเราก็ทำการหาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยมันจะมีหนูทัฟฟี่แล้วก็หนูตัวละครตัวใหม่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรอ่ะคือเรานี่เพิ่งกลับมาเล่นเลยนะครับมันเป็นตัวผู้หญิงปะมันเป็นตัวละครหนูผู้หญิงแล้วแบบคล้ายๆกับตัวเราเลยอ่ะใช้เสน่ห์หวานล้อมอะไรอย่างเงี้ยตัวละครเราแบบเป็นแมวสวยนะเว้ย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเค เราลงตรงไหนดีเราลงตรงนี้แล้วกันเล่นไปมั่วๆก่อนยังเล่นไม่เป็นมาครับผม
A robot mouse is on site.
เฮ้ย กระโดด ฟาดโอ้โหโดนว่ะจังหวะนี้ผมแบบเล็งแม่นเกินเขากระโดดมาทีเดียวคือแบบฟาดยับเลยว่ะ โอเค ผมหาของก่อนนะครับ ตรงนี้มียาเกาะเราเอามากินเลย เหมือนเขาจะต้องอัพส่งจูบนำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่ผมเห็นนะเขาชอบอัพส่งจูบอะโอเค วาง รูตรงนี้ลง เฮ้ยโอ้โหลงมาทำอะไรวะเนี่ย วางกับดักไว้ก่อนเลยนะครับเรายังไม่ต้องสนใจ เรายังไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันก็โดนเอง ปิดประตูใส่หน้าผมอย่างนั้นเหรอเราส่งจูบใส่หุ่นยนต์ไม่ได้ เราก็ต้องโยนกระเทียมพริกไทยเอ้าโอ้โหไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนตอนนี้เหลือ14วิไม่เป็นไรนะครับช่างมันเลยผมจะหาวางกับดักแล้วจังหวะนี้ เราตามเข้าไปก็เสียเวลาเปล่า วางไว้เผื่อมันจะออกมารูนี้นะ
A mouse is on site.
เอากับดักวางเยอะๆเลย เอ้ามีคนออกมาติดจริงๆด้วยผมบอกแล้ว นี่ไงผมว่าเกมไว e-sport
The mice have picked up some cheese.
เกมไวแน่ๆ เฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้เล่นเกมนี้นานแต่เราก็ยังพอเล่นเป็นอยู่ น่าจะต้อง อัพ skill นี้
The mice have picked up some cheese.
ฉีดน้ำหอมก่อนนะครับ skill น้ำหอมของเราเนี่ยถ้าเราเดินอยู่ในน้ำหอมอ่ะ เราจะแบบว่าตีแรงปะแล้วก็ skill รี cooldown แบบตบได้รัวๆเอามาเนี่ย
The mice have pushed one wedge of cheese through.
ตอนนี้ เขาดันคนละ อันเลยอะ ไม่เป็นไรเรา
The mice have picked up some cheese.
แต่เราต้องเฝ้าคนแรกให้ตาย ก่อนวะ
The mice have pushed two wedges of cheese through.
โอ้โห ดันไวจัดเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรถ้าคนแรกตายไวอ่ะเดี๋ยวเราไปวัดกันจังหวะที่เปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดประตูใหญ่เราไปวัดกันตรงนั้นเลย เราจะได้รู้ เขาไม่มาช่วยเพื่อนก็เรื่องของเขา เอาน้ำหอมแบบโปรยก่อน โอเคครับ อัพ skill ที่3อัพ skill ติดตัวถ้าอยู่ในน้ำหอมจะวิ่ง เร็วมั้ง
The mice have picked up some cheese.
หรือเปล่าวะถ้าอยู่ในน้ำหอมเราจะวิ่งเร็วใช่ใช่
The mice have pushed three wedges of cheese through.
ตอนนี้เหลือ 26 วิแล้วเฮ้ย เหมือนผมเห็นใครวะ เหมือนเห็นคนกระโดดมา ตอนนี้โอ้โห มันดันอย่างเดียวเลยนี่ขนาดคือคนแรกโดนผมจับอย่างรวดเร็วเลยนะเว้ยออกมายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ โหเดี๋ยวส่งจูบไว้ก่อน
The mice have picked up some cheese.
มาแล้ววะ มาแล้ววะมาแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหดีนะที่มันกระโดด
The mice have pushed four wedges of cheese through.
ถก เฮ้ยมันดัน4 อันแล้วโอ้โหไวจัดไวเกินไวเกินไปนะน้องหนู ทั้งหลาย
A mouse has been dispatched.
กูมาแล้วเดี๋ยวกินน้ำยาก่อน มันปั่นไฟไวมากนะใช่ไหมเดี๋ยวเอาคนปั่นไฟก่อนไม่ใช่ดิเอาคนดันชีสก่อน ผิดเกมอีกแล้ว <laughs> ผิดเกมอีกแล้วมาดิโอเค ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้เราแบบว่าเฝ้าการดันชีสได้ด้วย โปรยน้ำหอม โอเค มาดิผมดูผมส่งจูบนะครับส่งจูบไปให้เลยจุ๊บจุ๊บ ผมมีกันนะดิผมมีกัน ฟาด จะไปไหนจะไปไหน แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยจะช่วยเพื่อน โอเคมา ตอนนี้โหเสาค่อนข้างที่จะอยู่ไกลมากๆเลยครับ ผมว่าผมเอาเขาไปแขวนไม่น่าจะถึงนะ ผมโซนตรงนี้ให้มันตายไปเลยก่อนคนนึง พยายามให้เขาช่วยกันส่งจูบไปส่งจูบแล้วเลือดจะลดลงเรื่อยๆนะครับจะเดิน ช้าด้วย
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่เอาไปแขวนเลย นี่ไงล้มฟาด เขาจะช่วยกันได้หรือเปล่าล่ะผมมีเกาะ
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่ไง ช่วยกันผมก็ตีซ้ำไปอีกทีหนึ่งหูตอนนี้ล้มหมดเลยว่ะ
A mouse has been dispatched.
ล้มหมดทุกคนเลย เอาไงเอาไงเอาไงจะช่วยได้เปล่า โอ้โหหนูตายไปแล้วครับจังหวะนี้ผมว่าผมชนะแล้วว่ารอบเนี้ยเดี๋ยวผมเอาคนนี้ไปแขวนผมก็ชนะแล้วป่ะเราไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปถึงหรือเปล่านะครับคือมันไกลมาก ทันไหม ทันอยู่ โยนอะไรมา เอาขึ้นไป โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวผมไปส่งจูบเว้ย ส่งจูบไปเลยโดนหรือเปล่าวะนะเอ้าเมื่อกี้มันโดนเต็มๆเลยนะเว้ยแบบเน้นๆนะแต่เขาจะน่าจะได้ยาเกาะว่ะรับการโจมตีหนึ่งที มาดิ อยู่ในน้ำหอมผมอะมันจะสู้ยาก โอเคเกมแรกเราก็เก็บ4เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ะโหแต่ผมยอมรับเลยนะว่าปาร์ตี้เนี้ยแม่งปั่นไฟ ดันฉีดเดี๋ยวพูดสลับมันปั่นไฟโคตรไวเลยเอ้ยโอ้โหพูดสลับอีกแล้วมันดันชีสไวเกินคือคนแรกอ่ะผมรับประกันได้เลยแต้มมันแบบน่าจะน้อยแบบต่ำเตี้ยเรียดินมากๆมาถึงติดกับดักแล้วก็โดนเฝ้าจนตายเลยแต่มันก็ดันไปได้4ชิ้นนะครับโอ้โหปาร์ตี้นี้ถือว่าสุดยอดอยู่เนี่ยถ้าเราอยู่ในน้ำหอมเราจะเดินไว พอเราอัพ skill ติดตัวมาหรือเปล่าวะไม่ค่อยได้เล่นซะด้วยสิโอเคเดี๋ยวเราน่าจะเล่นอีกสัก 2-3 เกมนะครับเพื่อที่เป็นการฝึกฝนด้วยเล่นเกมเดียวมันยังแบบยังไม่พอมันยังไม่จุใจเลยโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกเกมหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเราจะไม่ทำการให้เสียเวลาเฮ้ยงงจัดกูพูดอะไรวะเนี่ยเอาละครับผมเราก็ทำการหาห้องเจออย่างรวดเร็วเราเจอกับคนที่มีชื่อว่าโซดา
A mouse has been dispatched.
2025 แล้วก็อะไรวะแมมบ้าสเน็กเฮ้ยนี่เป็นงูนี่ว่ะแล้วก็ชินกับชูลีนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะเล่นตัวละครตัวนี้แหละผมลืมให้ดูการ์ดเมื่อกี้การ์ดที่ผมใส่ไปก็จะมีโจมตีทีเดียวล้มนะครับโจมตีชาร์จตาแดงอ่ะทีเดียวล้มแล้วก็จะมี เดินทะลุกับดักได้แล้วก็จะเป็นเข้าท่อไวมุดท่อไวแล้วก็เป็นเพื่อนกับสุนัขนะครับเราจะไม่โดนสุนัขเนี่ยทำลายร่างกายแล้วก็เมื่อมีหนูไปเหยียบกับดักเราจะทำการวิ่งไวโอเคการ์ดที่ผมใช้ก็มีเท่านี้การ์ดหลักๆที่แบบสำคัญตอนนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดตีทีเดียวล้มกับเดินเหยียบกับดักได้แหละครับสองอันที่แบบสำคัญมากๆแล้วก็ตอนนี้หูเขาเล่นหนูนักสืบ2ตัวหนูนักสืบนี่เป็นตัวเก่งเลยนะแล้วก็หนูโรบินฮูดนี่ก็ตัวจุกเลยนะแล้วก็อะไรอ่ะทอฟฟี่อ่ะสวินนี่มันตัวช่วยเพื่อนโหผมเจอแต่ตัวโหดว่ะจะชนะไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอตัวหนูตัวที่แล้วอ่ะที่มันเป็นผู้หญิงอ่ะมันทำอะไรได้ผมยังไม่รู้เลยดีแล้วรอบนี้เราเจอแต่ตัวละครเก่าๆแต่ตัวละครเก่าๆเนี่ยก็โหดว่ะแม่งโหดมากๆเลยผมไม่ชอบเลยนะไอ้พวกหายตรงหายตัวอะไรเนี่ยเวลาที่เราจับแขวนอยู่บนเสาอ่ะเขาชอบมาช่วยกันแบบเรายังไม่ทันตั้งตัวก็มาช่วยแล้วเราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆว่ะรอบเนี้ยถึงแม้ว่าตัวละครเขาจะเก่งก็ตามแต่เราอ่ะก็ต้องสู้ไอ้ตัวโรบินฮูดอย่าจุกเยอะนะต้องวางกับดักว่ะถ้าเจอโรบินฮูดอ่ะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้ อุ้ยผมไม่เป็นว่ะ หูอย่างงงเลย
Come chase me if you dare, kitty.
เฮ้ยมันท้าทายผมมัน
A robot mouse.
ท้าทายผมมันท้าทายผมเหรอ เอาไปเลยน้ำแข็ง โอ้โหมันหลบได้อะมันนิ่งว่ะมันนิ่งมันนิ่งตัวนี้มันนิ่งอยู่มันนิ่งอยู่ จับฉันให้ได้สิวะเฮ้ยมันท้าทายจัดเลยว่ะ ทุกคนมันท้าทายกันเกินไปแล้วตรงนี้มีอ๋อ ตรงนี้มีของนี่ไงเรามัวแต่สไลเดอร์ใช่ปะมัวแต่แบบเล่นเครื่องเล่นไงก็เจอผมจัดไปก่อนหนึ่งทีแต่ตอนนี้เรา <laughs> ผมไม่รู้ว่ายามันอยู่ไหนอะด่านนี้ ยาแบบน้ำยาต่างๆที่เราจะต้องใช้เนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ย สไลด์ได้ด้วยอันนี้ โอ้โหเหยียบ มา ไปเลย ไปเลย โอ้โหมันสลับด้านนะ มันสลับด้านโอ้โหมันจุกอะ มันคือนักจุกมันคือนักจุกแล้วเมื่อกี้มันสลับด้านไง เปี้ยงโดนเอาล่ะ
A mouse is on site.
เอาล่ะ ผมได้2เลเวลตรงนี้มียาด้วยมากินก่อน เราอยากได้ยาหายตัวขอยาหายตัวหน่อยได้ปะ ถ้าเราได้ยาหายตัวแม่งจะแบบโคตรดีเลยเราแบบคิวฟรีๆตีทีเดียวแบบ อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วได้ น้ำยา
The mice have picked up some cheese.
เกาะซ้ำเหรอเฮ้ยเจอใครส่งจูบไปก่อนส่งจูบแล้วเขาจะเดินช้าเว้ยเหยียบกับดักตรงนี้ที่ผมวางเอาไว้ เรียบร้อยคนแรกผมได้ไวอีกแล้วแต่ไม่รู้นะครับว่าเราจะกันได้หรือเปล่านะเพราะว่าหายไอ้หนูหายตัวมันเยอะมากๆเลยอะเดี๋ยวเราสร้างน้ำหอมไว้ก่อนบริเวณรอบๆนี้ต้องเอากับดักอะ ภาวนาให้มันมีกับดักหล่นลงมานะครับ เราก็จะได้ทำการเอามาวางไม่ให้เขาช่วยได้ง่ายๆกับดักหล่นลงมาเร็วเฮ้ยมีคนจะมาช่วยมีคนเอาชีสมาเหรอ มีคนหยิบชีสมามีคนหยิบชีสมานี่ไงผมเจอแล้วกับดักมันจะมีสายพานแบบว่าเหมือนซูชิอะครับ เอา นี่ไงฟาดเข้าให้เลยฟาดเข้าให้เลยอย่าอย่าอย่าขอร้อง
The mice have pushed one wedge of cheese through.
โนเว ห้ามช่วยกันใจเย็นเฮ้ยแต่ปาร์ตี้นี้ปั่นไฟช้าดันชีสช้ากูจะปั่นไฟอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ มีปืนด้วยครับมีปืนด้วยเอาไปปล่อยตรงหมาปะเอาไปปล่อยตรงหมาให้หมาช่วยหมา ส่งจูบอ้าวหูยหมาคว้าตัวคน เหยียบกับดักนะเอ้าเหยียบกับดักนะเอ้าตายตายตาย ฟาดโอเคสวยสวยเลยสวยเลยแน่จริงก็มาช่วยกันดิแน่จริงก็มาช่วยกันดิ หุยหยิบขึ้นมาก่อนเลยหยิบขึ้นมาก่อนเลยเขาจะมาช่วยกัน ช่วยดิเหลืออีก17 วินะเว้ยไม่ช่วยกันหรอ เอ้าโยนน้ำแข็งใส่เพื่อนอย่างชอบ
A mouse has been rescued from the rocket.
อย่างชอบโยนน้ำแข็งใส่เพื่อนเพื่อนสลบไปแล้ว
A mouse has been dispatched.
แตกหนึ่ง ต้องรีบไปแขวนนะครับ มันบ้าพลังแล้วไอ้ทาฟี่อัศวินน่ะมันแบบโจมตีเรายับยับเลยมาออกมาออกมา เดี๋ยวผมสร้างน้ำหอมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
A mouse has been rescued from the rocket.
จังหวะไม่สวยเลยว่ะมาสร้างน้ำหอมเดี๋ยวผมยิงปืนใส่ก่อนเลยไอ้นี่ จะหายตัวเหรอจะหายตัวเอ้ามันไม่มีลูกกระสุนปืนผมทำอะไรเนี่ยส่งจูบ
The
ส่งจูบ รอ
mouse has been rescued from the rocket.
ส่งจูบรออ้าวโดนส่งจูบเข้าไปถึงจะปิดประตูมันก็ยังตามไปได้วะเมื่อกี้เขาปิดประตูไม่ทัน นี่แหละมาดิโอ้โหลูกกอล์ฟกระเด็นลงตัว เอง
The mice have picked up some cheese.
ปิดประตูเลยครับเราจะได้รู้ว่าเขามาหรือไม่มานะ
Come chase me if you dare, kitty.
เฮ้ยมันท้าทายวะมันท้าทายมันท้าทายเหรอเดี๋ยวผมส่งจูบไว้ เปิดประตูเมื่อไหร่เฮ้ย
Come chase me if you dare, kitty.
เดี๋ยว เอ้ยโหเปิดประตูออกมาดิเปิดประตูออกมาเปิดประตูออกมาช่วยกันฟาดมั่วไปก่อนหนึ่งที
A mouse has been rescued from the rocket.
ฟาดดี หนึ่งทีมาดิไอหนูนักสืบทั้งหลาย เป็ดน้อยขอ อะไรก็ได้โยนใส่มันหน่อยเป็ดน้อย ลูกกอล์ฟ มาดิผมมีซ่อมโอ้โหเสียบเข้าไปที่หน้าไม่ทะลุหัวก็บุญแล้วจังหวะนี้ อุ้ย มาอีกแล้วอะ เฮ้ยผมจะล้มผมจะล้มผมจะ ล้ม
A mouse has been dispatched.
เพื่อนมันตายก่อนสวยงามครับสวยงามเลยไม่เป็นไรเราล้มไม่เป็นไรโอ้ยลุกขึ้นมาเร็วหนูน้อย ตอนนี้ดันชีสไปได้แค่อันเดียวอะนี่เขาไม่คิดจะดันชีสกันแล้วใช่ป่ะเฮ้ยไอหนูหายตัวไอหนูหายตัวไอหนูนักสืบมันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ผมสัมผัสได้เลย มันใส่หมวกตรงไหนเนี่ย มาเด้ มันยอมแพ้แล้วป่ะ มันยอมแพ้แล้วมันยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตแล้วอะตอนเนี้ยผมรอฆ่าไอคนนี้คนเดียวก็ยังได้เลย ไปเลยเดี๋ยวยิงปืนใส่ นี่ไงส่งจูบไป ถ้ามันโดนนะถ้ามันโดนหัวใจมันล้มแน่เว้ยทุกคน โดนแล้วเอาละครับวิ่ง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  ล้ม
The mice have pushed two wedges of cheese through.
มันเป็น skill ที่ดีมากๆเลยวะเฮ้ยนี่ผมเพิ่งกลับมาเล่นก็มีแบบเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันหายตัวล้อก็มีตัวแมวโหดๆ เอ้าเน็ตหลุดโอ้โหกำลังจะชนะอยู่แล้วโอ้โหโอเคครับหลังจากที่เราเน็ตหลุดมาใหม่มันก็กระทืบผมยับเลยว่ะผมไม่ยอมมันเน็ตหลุดบ่อยเกินไอ้ 3BB เนี่ยผมต้องเรียกแล้วผมต้องเรียกช่างและเรียกช่างมาด่าแล้วโอเคมันอยู่ข้างบนว่ะมันทำ เป็นเท่
The mice have pushed three wedges of cheese through.
มันผลักชีสไป แล้ว 3 อันหรอเฮ้ยเราเน็ตหลุดแป๊บเดียวทำไมมันแบบไปไวขนาดนั้นวะน่ะ นี่ไงมันอยู่นี่ไง นี่ไงเอาส่งจูบไปก่อนเอาส่งจูบไปก่อนแล้วฟาดล้มอะผมว่าล้มผมว่าล้มโค่นล้มศัตรู ผมอยู่ไหน มันจุกไปไหนแล้วเอ้า มันล้มแต่มันก็ยังหายตัวอยู่อะ เอาไอ้นี่ก่อนเลยปะเอาไอ้นี่ก่อนเลยปะ เมื่อกี้มันทะลึ่งเมื่อกี้มันทะลึ่งมันตีผมมันตีผม ส่งจูบไปส่งจูบไปอาหารเรียบร้อยรอดูชะตากรรมชีวิตล้มแล้ว
The mice have picked up some cheese.
เมื่อกี้พี่เน็ตหลุดพี่เน็ตหลุดเข้าใจปะ ตามไปครับ เฮ้ยแขวนตรงนี้ก็ได้ปะ ตรงนี้มีเสาตรงนี้มีเก้าอี้มันไม่ใช่เก้าอี้ดิผมเรียกมั่วทุกเกมแล้วเนี่ย มันคือจรวดมันมีจรวดอยู่มันจะมาช่วยเพื่อนได้ปะวะไอตัวอัศวินอะ ฉีดน้ำหอมก่อนเดี๋ยวนี้เน็ตหลุดบ่อยเกิน มาแล้วมาแล้ว อัศวินเหรออัศวินดำเหรอ หนึ่งทีไปเลยล่ะโนวันนะรู้จักป่ะโนวันเอาไปแขวนเอาไปแขวนเฮ้ยลงไม่ได้เมื่อกี้เราแค่เน็ตหลุดแป๊บเดียวมันกระทืบเรายับเลยเรายอมไม่ได้หรอกแขวนว่าแตกสี่ครับจังหวะนี้ เฮ้ย ถ้าเน็ตไม่หลุดนะถ้าเน็ตไม่หลุดนะตายไปตั้งนานแล้วถ้าเน็ตไม่หลุดตายไปตั้งนานแล้วส่งจุ๊บให้อีกหนึ่งทีผมว่า skill ส่งจูบมันดีมากเลยแต่เขาบอกว่าแก้ทางได้นะครับ โดยการให้ทัฟฟี่อัศวินใส่หมวกมันจะแบบกันการโจมตีได้อะ แล้วก็มีตัวไหนอีกไม่รู้เหมือนกันที่แบบเอาไว้แก้ทางไอแมวตัวสีขาวนี้นะแต่ skill ส่งจูบผมแบบ โอ้
A mouse has been dispatched.
โห ส่งจูบได้รัวๆเลยโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้แหละผมเล่นแค่2เกมพอเน็ตผมกลัวเน็ตหลุดตอนต้นเกมอะตอนนี้เน็ตไม่ค่อยดีก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครแมวขาวเดี๋ยวผมแบบฝึกเล่นไปเรื่อยๆก่อนถ้าแบบผมเล่นโหดแล้วผมก็จะซื้อมันมาแล้วก็จะเติม skin ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปฝึกซ้อมก่อนนะครับบ๊ายบาย